สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะพามารีวิวขนมนะคะ จากเซเว่นนะคะ มาใหม่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ ตัวอย่างนะคะ
กินก็จะกินหมดเลยด้วย
มันจะหมดแล้วนะคะ ได้ไหมคะ
อร่อย
ไหนคะ โอ้ มีอะไรคะ มีเส้นใช่ไหมคะ ขนมวุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลีนะคะ ตา
อืม
เพมอนะคะ จังจาจาจังแกมีนะคะ ก็จะมีไข่ด้วยเนาะใช่ไหมไข่อะไรลูก
อืมอืม
อร่อยไหมคะอุ้ยหน้าตาก็น่าทานอยู่นะคะทุกคน
อร่อย
ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับกาเหวิงสีด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้กาเหวิงสีโกอินเตอร์นะคะ
อืม
รับประทาน ขนมวุ้นสไตล์บะหมี่ Korea นะคะ bye bye ค่ะ พอแล้วแหละ ไป